ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐ์ เนติศรีสะอ้าน วันนี้จะมานำเสนอวิธีการติดตั้ง Data Mining Add-in สำหรับ Microsoft Excel สองพันสิบสาม นะครับ ขั้นตอนแรกให้พิมพ์คำว่า download นะครับ Data Mining Add-in for Excel สองพันสิบสาม หรือถ้าเกิดท่านอื่นใช้เวอร์ชันอื่นก็สามารถที่จะพิมพ์ปีเป็นปีอย่างอื่นได้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ผมคลิกอันที่ สาม นะครับ ก็คือเขียนว่า Data Mining Add-in Excel Office Support นะ นี่คือเว็บไซต์ของ Microsoft เลย หรือจะใช้เว็บไซต์อื่นก็ได้ คลิกตรงดาวน์โหลดนะครับ พอคลิกตรงดาวน์โหลดปุ๊บ <coughs> เนี่ยก็เขียนว่า to download add-in C นี่ครับ เข้าไปที่นี่นะครับ นี่ก็จะมาผมก็พิมพ์ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดมาที่เครื่องนะครับ รอสักแป๊บนะครับกำลังดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมาที่โฟลเดอร์นะครับ แสดงโฟลเดอร์ก็จะมาที่ตัวโฟลเดอร์ที่เป็นดาวน์โหลดนะครับ <coughs> รอสักแป๊บนะครับ พอเสร็จพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ทำการนะครับ ถ้าศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าระเบิดนะครับ แพ็กตัวนี้นะครับผมลอง run เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ run นะครับ ตรงนี้ใช้ต้องใช้สิทธิ์แอดมินนะครับ คลิก next นะครับ คลิก accept นะครับ ไปที่ชื่อในกรณีผมชื่อแอดมินเลยนะครับ คนที่คนที่ install ตัวนี้นะครับ ให้เลือกตรงนี้ระวังดีๆนะครับ คือเราต้องการอันที่สองนะครับ ก็คือตัว entire feature <coughs> เอามาทั้งหมด <coughs> ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมี tool อื่นๆ ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการ data mining นะครับ <coughs> หรือถ้าเกิดใครอยากใช้ Visio ก็สามารถใส่ในตัว Visio ได้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ทำการ install ครับ ไปที่ Excel ของผม หลังจากที่ install เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการออรอที่จะรันนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี้แพ็คเล็กไม่น่าจะใช้เวลานานอ๋อลืมบอกไปนะครับสำหรับคนที่ install ครั้งแรกแนะนำให้ปิด Microsoft Excel Excel ก่อนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติท่านรัน Excel อยู่ที่ไหนที่หนึ่งในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ขอให้ปิดให้หมดก่อนนะครับ <coughs> เพื่อเข้าสู่กระบวนการติดตั้งที่สมบูรณ์นะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วมั้งครับ รอสักแป๊บนะครับ โฟลเดอร์ที่มันทำการติดตั้งนะครับกด finish นะครับ โฟลเดอร์ที่เขาจะทำการติดตั้งจะติดตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ในกรณีนี้จะมีโปรเอ่อ C นะครับ แล้วก็Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ใน เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยก็คือ สามสิบสอง บิตนะครับ ไปที่ตัวผมสักแป๊บนึงนะครับ น่าจะมีเนี่ยครับ add-in ตัวนี้นะครับ Microsoft สองพันแปด add-in แล้วก็ตัวไฟล์ที่เราจะมาใช้คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม copy ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ ก็คือ data sample ซึ่งซึ่งเราจะใช้ตัวนี้นะครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว install เสร็จแล้ว ผมน่าจะสามารถเปิด Excel ครั้งแรกแล้วมันควรจะถามให้ผมลองรันไปที่ตัวเนี่ยครับ <coughs> อย่างแรกต้องทำการ install ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับผมคลิกเมนูที่ สอง เขียนว่า use an existing instance of Microsoft เอส คิว แอล Server สองพันแปด Analysis Service that I administer ก็คือว่าเรามีสิทธิ์ admin ด้วยนะครับ ก็คือผมจะใช้ localhost อยู่ในเครื่องเอ่อ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยแหละนะครับเอ่อกดน่าจะกด finish ได้อ๋อดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเอ่อคลิก the link below to run เอส คิว แอล เอ่อ configuration utility นะครับ ตรงนี้ก็คือเขาจะให้เราไป config ที่เป็น localhost ของเราสังเกตไหมครับ มันพิมพ์คำว่า localhost ขึ้นมาให้เลยนะครับ คลิก localhost ปุ๊บ มันจะทำการพยายามติดต่อนะครับ แล้วก็ทำการไอตัว allow creating temporary data mining model เนี่ยครับ โมเดลตรงนี้ให้คลิกติ๊กถูกนะครับ ให้มันติดตั้งไปบนตัว เอส คิว แอล Server เราด้วยนะครับ ตัว instance จะชื่อ ดี บี เอ โทษทีครับ ดี เอ็ม เอ admin แล้วก็ add in database นะ ดี บี ใช้ใช้ default ของเขานะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ user ตัวนี้ก็คืออชื่อมา admin นะครับ หรือจะ add เพิ่มก็ได้นะครับ add เพิ่มสำหรับในกรณีที่มี user คนอื่น หรือไป add ทีหลังก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ config นะครับ กดนะครับ ตอนนี้น่าจะ success หมด กด close ปุ๊บนะครับ กด finish มันก็น่าจะเปิด Excel ให้ผมนะครับ นะครับกดน่าจะ close ได้เลยนะครับนะครับนาไหนนาแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวแรกนะครับที่เป็นตัว <coughs> หน้าจอแรกที่หลังจากเรา อ๋อโอเคครับ ขั้นตอนแรกให้มาที่ตัว set connection ก่อนนะครับ จะสังเกตว่าผมยัง connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ เมื่อกี้มันอยู่ที่ Excel นะครับ ผมจะมาที่มันจะเขียนว่า no connection อยู่ ตอนนี้ผมจะ connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของผมครั้งแรก พิมพ์ localhost ครับ ต้องขอประทานอภัยอ่า category catalog name ก็ใช้ D M A add in D B อันนี้เป็น default ของเขานะครับเอ่อ friendly name จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ อาจจะชื่อ Thai Move นะครับ Thai Move นะครับ test connection ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ กดโอเค กด close ปุ๊บนะครับ ณ ตอนนี้ผมน่าจะสามารถที่จะผม connect มาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ
ให้คลิกที่ Source Data แล้วก็คลิกที่ Attribute ใดที่ Attribute หนึ่ง ในกรณีเราจะคลิกที่ Bike Buyer ก็คือจะวิเคราะห์ว่าเขาจะซื้อรถจักรยานหรือไม่ จะสังเกตว่าจะมีแท็บชื่อ Analyze กับ Design เกิดขึ้น คลิกที่ Analyze นะครับ ไปคลิกที่ Analyze Key Influencer นะครับ ในกรณีนี้ เราจะเลือกคอลัมน์ที่ต้องการตัดสินใจเราเลือกที่ Bike Buyer ลองสังเกตดูนะครับ มันจะให้เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการหาว่าปัจจัยที่ทำให้เกิด Bike Buyer หรือไม่นะครับ เราจะเลือกเอาเฉพาะ attribute ที่เราสนใจ ในกรณี ไอ ดี เราจะไม่เอานะครับ แล้วก็แน่นอน Bike Buyer เราก็จะไม่เอา เพราะว่าเป็น attribute ที่เราจะต้องการจะวิเคราะห์นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเค แล้วลองกด run ดูครับ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้มันก็จะวิเคราะห์ออกมาหา attribute ที่มีผลต่อการตัดสินใจว่าจะซื้อจักรยานหรือไม่ ครับ ออกมาแล้วนะครับ คลิก close เลยครับ ในกรณีจะเห็นว่าคนที่จะซื้อจักรยาน attribute ที่มีผลมากที่สุดก็คือ หนึ่ง ก็คือไม่มีรถเลยนะครับ car เป็นศูนย์นะครับ มีอายุระหว่าง สามสิบหก ถึง สี่สิบหก ปีนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนแปซิฟิกนะครับ แล้วก็ distance อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ไมล์นะครับ attribute ที่มีผลน้อยที่สุดก็ไล่ลงไปเรื่อยนะครับ ก็คือที่เป็น Commute distance สองถึงห้า ไมล์ก็คือพูดง่ายมีผลตอบ yes เหมือนกันนะครับ แต่น้อยที่สุดนะครับ ไล่ลงมานะครับเราในกรณีตอบ no ก็คือถ้าเกิดมีรถ สอง คันขึ้นไป ก็คือ no ไม่ซื้อจักรยานแน่นอน แล้วก็ถ้ามีอายุมากกว่า หกสิบสี่ ไม่ซื้อแน่นอนนะครับ นั้นก็นี่คือเป็นวิธีการใช้ตัว Analyze ในตัว Data Mining Add-in บน Excel สองพันสาม ครับ ขอบคุณครับ